ตำรวจสถานีรถไฟธนบุรีนะคะตอนนี้เร่งสอบปากคำนะคะนายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์นะคะหรือว่าจ่านิวส์นั่นเองนะคะแกนนำนักศึกษาประชาธิปไตยใหม่ ถูกทหารควบคุมตัวเมื่อคืนนี้ค่ะโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติยืนยันปฏิบัติตามกฎหมายทุกขั้นตอนไม่ได้มีเหตุรุนแรงตามกระแสที่บิดเบือนนะคะ ความคืบหน้ากรณีทหารสังกัดกองพันทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ได้มีการควบคุมตัวนายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์หรือว่าจ่านิวสมาชิกขบวนการประชาธิปไตยใหม่บริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตฝั่งประตูเชียงรากก่อนจะนำตัวส่งไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจนิมิตใหม่ ด้านพันตำรวจโทสุจินต์สมศรีนะคะรองผู้กำกับการปราบปรามสน.นิมิตใหม่ได้มีการรับตัวไว้จากนั้นก็ได้มีการตรวจสอบหมายจับค่ะกับทางสถานีตำรวจรถไฟธนบุรีนะคะว่าบุคคลดังกล่าวนั้นมีหมายจับอยู่ใช่หรือไม่ก่อนที่จะทำการบันทึกการจับกุมแล้วก็ส่งตัวเพื่อดำเนินคดีโดยใช้เวลาในการควบคุมตัวอยู่ที่สน.นิมิตใหม่เพียงชั่วโมงเศษเท่านั้นค่ะ
ค่ะด้านเพจขบวนการประชาธิปไตยใหม่นะคะก็ออกแถลงการค่ะเรื่องการจับกุมตัวนายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์นะคะระบุว่าขบวนการประชาธิปไตยใหม่ขอประณามการกระทำดังกล่าวนะคะที่เจ้าหน้าที่รัฐกระทำการเยี่ยงอาชญากรกับประชาชนและขอเรียกร้องค่ะให้มีการเปิดเผยสถานที่ที่ควบคุมตัวนายศิรวิทย์ในทันทีนะคะแต่ว่าทางด้านพันเอกวินไทยสุวารีค่ะโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.ก็ได้ออกมาชี้แจงนะคะกรณีที่เจ้าหน้าที่ทหารควบคุมตัวจ่านิวว่าเป็นการปฏิบัติตามหมายจับของศาลทหารกรุงเทพค่ะก่อนส่งให้ตำรวจเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะโดยยืนยันว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่และทุกขั้นตอนเนี่ยเป็นไปตามกรอบกฎหมายปฏิบัติอย่างให้เกียรติละมุนละม่อมนะคะไม่มีความรุนแรงอย่างที่บางคนเนี่ยพยายามที่จะบิดเบือนเนื่องจากที่ผ่านมาการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ต่อผู้เห็นต่างทางการเมืองนะคะขอความร่วมมือและก็ทำความเข้าใจเป็นลำดับแรกอยู่แล้วแต่กรณีบางบุคคลไม่พยายามให้ความร่วมมือจึงมีการดำเนินการไปตามหมายจับค่ะหลังจากที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะใช้วิธีอลุ่มอล่วยมาโดยตลอดนะคะอย่างไรก็ตามผู้ต้องหา ก็ยังสามารถไปแก้ต่างได้ตามขั้นตอนและก็กระบวนการค่ะ
ค่ะพันเอกวินไทยก็บอกด้วยนะคะว่า มีข้อสังเกตบางประการในการเคลื่อนไหวของนายศิรวิทย์นะคะในช่วงที่ผ่านมาบอกว่าคือพฤติกรรมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นเชิงยั่วยุมากขึ้นจะด้วยเจตนาแท้จริงประการใดก็ตามแต่ว่าเชื่อว่าสังคมที่ติดตามข่าวอยู่เนี่ยสามารถจะรู้เท่าทันได้อย่างไรก็ตามเพื่อไม่ให้เกิดทุกอย่าง ด้วยความระมัดระวังสำหรับกรณีที่มีบางกลุ่มเนี่ยมีการนัดหมายมวลชนแล้วมาเรียกร้องกดดันเจ้าหน้าที่นั้นอันนี้จะต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่าถ้าเข้าข่ายผิดกฎหมายก็จำเป็นนะคะที่จะต้องดำเนินการเพื่อให้ภาพรวมของการบังคับใช้กฎหมายนั้นมีประสิทธิภาพกับทุกๆกรณีด้วยมีรายงานด้วยนะคะว่าเมื่อเวลา 8:30 น.ที่ผ่านมานายรังสิมันโรมหรือว่าโรมแกนนำ1ใน14นักศึกษาประชาธิปไตยใหม่ที่เคยถูกควบคุมตัวไปก่อนหน้า ของ มาให้กำลังใจจ่านิวที่สถานีตำรวจรถไฟธนบุรีด้วยนะคะแล้วก็มีนางสาวชนทิชาแจ้งเร็วอายุ
ค่ะ
22 ปีนางสาวกนกนันรวมทรัพย์อายุ 22 ปีแล้วก็นายกรกฎแสงเย็นพันธ์อายุ 23 ปีเดินทางมาด้วยทั้งนี้ทั้ง 3 รายเนี่ยยังเป็นผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับจากการจัดกิจกรรมนั่งรถไฟไปอุทยานราชภัฏจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะคะ
ค่ะ ก็ พอเดินทางมาให้กำลังใจใช่ไหมคะ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจรถไฟค่ะ ก็เลยนำหมายจับมาแสดงต่อนางสาวชนทิชา นางสาวชนกนันท์และนายกรกฎเพื่อที่จะควบคุมตัวไปสอบปากคำ
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นจะนำนายศิรวิทย์พร้อมกับพวกทั้งหมดเนี่ยค่ะรวม 4 คนไปฝากขังที่ศาลทหารต่อไปนะคะ
ค่ะ
สำหรับนายศิรวิทย์หรือว่าจ่านิวนั้นถูกศาลทหารกรุงเทพออกหมายจับ พร้อมพวกรวม 6 คนในข้อหามั่วสุม หรือชุมนุมทางการเมืองณที่ใด ๆ ที่มีจำนวนตั้งแต่ 5 คนขึ้นไป อันเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งหัวหน้าคสช.กรณีการนั่งรถไฟไปอุทยานราชภัฏนะคะที่จำกันได้ว่าที่สถานีรถไฟบางกอกน้อย
ค่ะ
คือสถานีรถไฟธนบุรีเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นข้างๆไหมคะ ข้างๆที่ใส่หมวกอะค่ะ ที่ใส่หมวกจ่านิวเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดคือนายธเนศ
อ่า
แล้วก็ไม่รู้อะไรยังไงนะคะจ่านิวทำไมหนีไม่ทันล่ะลูก
ค่ะค่ะ
เพราะว่า <laughs> ธเนศหนีไปแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ อ๋ออ๋อค่ะ
ล่าสุดธเนศให้สัมภาษณ์กับจอมเพชรประดับนี่ธเนศไปด้วยกันอยู่บนรถไฟขบวน
ค่ะ
อ่า
เดียวกันเลยนะคะแต่ว่าจ่านิวตกขบวนไปแล้วค่ะ
อ่า
เพราะว่า
เพราะโดนจับไปแล้ว
ล่าสุดธเนศให้สัมภาษณ์กับจอมเพชรประดับว่าตอนนี้เถิดเทิงอยู่ต่างประเทศแล้วนะคะ
ค่ะ
ชีวิตดีๆ
อ้าว
แล้วก็
อ้าว
ขอ เขาเรียกว่าขอลี้ภัยต่างประเทศได้แล้ว
อื
อืม
แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับจอมเพชรประดับไปซึ่ง
ม
อืม
ธเนศก็คือเขาก็ยอมรับว่าเขาคลั่งทักษิณเขาให้สัมภาษณ์เลย
ค่ะ
ค่ะ
นะ ยอมรับว่าคลั่งทักษิณเป็นคนเสื้อแดงเคยชุมคนเสื้อแดงมาตั้งนมนานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ครั้งนี้ก็คือ
ค่ะ
ธเนศ
นี่ใช่ไหมคะ
ธเนศจ้า
ใส่หมวกนี่ใช่ไหมคะ
ใส่หมวก
แล้วก็จะนั่งรถไฟไปตรวจสอบอุทยานราชภัฏกับจ่านิวด้วยแต่ไม่รู้ไหมจ่า
อืม
อ๋อ
นิวไปไม่ทันก็ไม่รู้ธเนศได้ไปเฉยเลยอ่ะ
อ๋อ
จ่านิวชนทิชาชนกนันท์ใครอีกอะกรกฎแล้ว
อ่า
ค่ะค่ะค่ะ
ชนทิชาชนกนันท์กรกฎนี่อยู่ดีไม่ว่าดีหนีหมายจับอยู่ก็ดีแล้ว
ก็
ไป
ดันไปให้
ไป
ให้กำลัง
กำลังใจ
เยี่ยมไปให้
ใจเข
เขา
กำลังใจ
า
ก็เลยไม่ได้รู้เลยตัวเองก็โดนหมายจับด้วย แล้วก็อย่างที่บอกไปอะว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม
ค่ะ
คุณต้องยอมรับผลการกระทำนั้นนะคะเพราะว่า
อืม
อืม
คือคสช.ก็เอาจริง เมื่อมีหมาย
ค่ะ
ค่ะ
จับของศาลออกมาแล้วศาลก็ต้องปฏิบัติคือเจ้าหน้าที่ก็ต้อง
ค่ะ
เรายังเด็กอยู่
ปฏิบัติตาม
แล้วเจ้าหน้าที่ก็
เลยอะ
กระบวนการ
ปฏิบัติตามคำสั่งอีกทีหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
ยังเด็กอยู่เลยยังแบบอายุ22 23
อืม
ก็เป็นช่วงนักศึกษา
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็มีอัปเดตเข้ามาที่ทนายความจากศูนย์
อืมอืม ค่ะ
ค่ะ
สิทธิเพื่อมนุษยชนค่ะนายอานนท์นำพานะคะก็ชี้ว่ากระบวนการที่ไปจับกลุ่มจานิวเนี่ยมันไม่เป็นธรรม
อืม
แล้วก็ค้านการฝากขังด้วยนะคะทั้งหมดเลยทั้ง4คนเมื่อกี้ด้วย
อ๋อ คือเราก็จะฟังความจากหลายๆด้านแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำมาบอกเล่าให้กับคุณผู้ชมนะคะว่าในแต่ละด้านเนี่ยพูดถึง
ค่ะ อืม
ประเด็นแต่ละประเด็นอย่างไรมีข้อแก้ต่างของแต่ละฝ่าย
ค่ะ
อย่างไร
อืม
นะคะ
เขาบอกว่าเดินทางไปอุทยานด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ค่ะ อ๋อ
อืมมันเป็นเรื่องไม่ผิดอยู่แล้ว
คือ คือบริสุทธิ์ใจหรือไม่บริสุทธิ์ใจเนี่ยคุณก็ต้องไปต่อสู้
ค่ะ ไปว่ากันที่ศาล
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ไปต่อสู้ในชั้นศาลแหละเพราะว่าอย่างที่บอกกรรมมันก็จะเป็นเครื่องชี้เจตนา
ค่ะ ค่ะ
อืม
คุณจะไปตรวจสอบการทุจริตหรืออะไรก็ตามแต่ในอุทยานราชภัฏที่จะเดินทางไปที่อุทยานเนี่ยคุณจะไปเจออะไรเหรอคุณจะไปเจอใบเสร็จหักค่าหัวคิวหรือก็ไม่ใช่
อ่า ค่ะ อืม ก็ไม่น่าจะเจอ
ใช่ค่ะ
นี่ถ้าคุณมีข้อมูลว่าอะไรก็ตามที่มันทุจริตหรือมีเบาะแสอะไรคุณไปส่งสตง
ค่ะ เอาก็ นำมา
อืม
มาส่งแจ้ง
หรือไปส่งให้กับศูนย์รับเรื่องร้องเรียนที่กพ.ก็ได้หรืออะไรก็แล้วแต่
จริงๆแล้วซีล็อกเป็นหลายชุดแล้ว
ถูก
ค่ะ
ส่งหลายๆศูนย์แล้วก็สื่อมวลชนอีกด้านหนึ่ง
ค่ะ อืม
แต่ว่าการที่คุณมาระดมคนเอาขึ้นรถไฟไปแล้วก็ตั้งใจที่จะไปทำอะไรในเชิงสัญลักษณ์บาง
อ่า
อืม
อย่างที่อุทยานราชภัฏเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
คือคนเขามองเขาก็รู้ว่ามันต้องการที่แสดงในเชิงสัญลักษณ์ซึ่ง
อืม
อ่า
รัฐบาลคสช.เนี่ยเขาก็ไม่ยอมอยู่แล้วแล้ว
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของการแสดงใน
ก็
อืม
เชิงสัญลักษณ์ค่ะใช่
รวมตัวกันเกิน5คนมันก็ผิดคำสั่งเขา
ผิดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ต้องยอมรับในผลของการกระทำที่คุณทำไปแ
อืม
ค่ะ
ล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าสุดท้ายเนี่ยแล้วยังไงธเนศหนีไปแล้วอ่ะไปลี้ภัย
อืม อ่า
ใช่
ต่างประเทศด้วยหนีไป
ค่ะ
อันนี้
ได้ไงก็ไม่รู้
ที่บอกว่าที่ทนายบอกว่าค้านการ
อ่า
คุมขังใช่ไหมบอกว่า
ค่ะ
เนื่องจากทั้งสี่คนเนี่ยไม่ได้มีท่าทีในการหลบหนีไง
แต่โดนออกหมายจับเขาออกหมายเรียก
ใช่
แต่โดน
3 ครั้งไม่มา
ใช่ไงไม่มาไงแต่ว่าไม่หนีเขาบอกว่าไม่หนีแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยจ่านิวเองเขาก็แจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ทหารที่ควบคุมตัวเขาด้วยนะ
ค่ะค่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋อแจ้งความกลับ
เออ
คือก่อนที่จะนำมาสู่หมายจับเนี่ยมีหมาย
ใช่
ค่ะ
เรียกก่อนในนิวก็ไม่มาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ไม่มาค่ะ
อืมอืม
ถ้าไม่มาเนี่ยก็เลยต้องออกหมายจับแล้วก็จะบอกไม่มีพฤติการในการหลบหนีก็ต้องไปดูว่าศาลจะให้น้ำหนักคุณยังไง
ใช่ค่ะดิฉันจำได้ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ